สวัสดีครับผมเจอกันกับ ZoLKoRn Vlog เทปนี้ว่ากันด้วยเรื่องของ BIOS Flashback หรือการอัปเดต BIOS ให้กับ Mainboard โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องมี ซี พี ยู มันทำได้จริงๆหรือเปล่าสำหรับใครที่เคยติดตามชมเวอร์ชั่นไลฟ์สดอาจจะยังพอจำได้แต่ครั้งนั้นเป็นการสาธิตเป็นการทดลองให้ชมว่าระหว่างที่ทำการ Flash BIOS ในแบบ Flashback แล้วเกิดไฟดับมันจะยังมีปัญหาเหมือนกับการ Flash BIOS ในเวอร์ชั่นปกติหรือเปล่าคำตอบคือไม่ ส่วนตรงนี้จะมาสาธิตให้ชมแบบสั้นๆสำหรับท่านที่ซื้อเมนบอร์ดมาใหม่แต่บังเอิญว่า BIOS ที่ติดบอร์ดมาไม่รองรับ ซี พี ยู Gen ใหม่เช่นตรงหน้าผม แซด หกเก้าศูนย์ พี จี Velocita BIOS ยังคงเป็นเวอร์ชั่นเก่าแล้วเราซื้อ ซี พี ยู Gen สิบสาม มาปรากฏว่าเปิดเครื่องไม่ได้เป็นแบบนี้บางท่านอาจจะเริ่มหัวร้อนแล้วอุตส่าห์ซื้อของมาซื้อมาและประกอบปรากฏว่าเปิดไม่ติด จะ Flash BIOS ได้ก็จะต้องมี ซี พี ยู Gen สิบสอง เท่านั้นมาใส่เพื่อให้ทำการ Flash BIOS อัปเดต BIOS เป็นเวอร์ชันใหม่ที่รองรับ Gen สิบสาม แต่สำหรับ Mainboard ที่มีฟีเจอร์หรือรองรับการอัปเดต BIOS ผ่าน Flashback คุณไม่จำเป็นจะต้องมี ซี พี ยู ไม่จำเป็นจะต้องมี แรม ขอเพียงแค่มี Power Supply มี Mainboard และ thumb drive ตัวหนึ่ง คุณก็สามารถทำการอัปเดต BIOS ได้ตรงนี้ตัวอย่างผมเปิดเครื่องให้ดูก่อนว่าเครื่องที่อยู่ตรงหน้าผมณตอนนี้ BIOS ยังคงเป็นเวอร์ชั่นเก่าที่ไม่รองรับ Intel Gen สิบสาม ซึ่งเป็น หนึ่งศูนย์จุดศูนย์สอง และผมมี ซี พี ยู ที่เป็น Gen สิบสอง ถ้าเป็นแบบนี้เราเปิดเครื่องได้ก็จะไม่เป็นปัญหาอะไร เพราะเราจะสามารถทำการอัปเดต BIOS ผ่านโหมดปกติในตัว BIOS ได้ก็คือ Instant Flash หรือแม้แต่ Internet Flash ซึ่งผมเองก็เคยสาธิตมีลิงก์อยู่ใน Description การอัปเดต BIOS ในแบบปกติ การอัปเดต BIOS ผ่านอินเทอร์เน็ตโดยตรง แต่คราวนี้ตรงนี้ผมจะมาสาธิตให้ดูว่าหากเรามีแค่ Gen สิบสาม ผมปิดเครื่องแล้วล่ะ แล้วก็เราไม่มี ซี พี ยู Gen สิบสอง เพื่อทำการอัปเดต BIOS Mainboard จากทาง ASRock ระบุว่าเราจะต้องทำการดาวน์โหลด BIOS และเปลี่ยนชื่อของ BIOS ให้เป็น creative dot rom เท่านั้นนะครับ แล้วแต่ละยี่ห้อก็จะแตกต่างกันออกไป ผมถอดสายจอ ถอดเมาส์คีย์บอร์ดให้ดูว่ามีเพียงแค่นี้จริงๆ มีแค่ power supply เปิด power supply ไม่ต้องเปิดเครื่องอ้อลืม ยังไม่ได้ถอด ซี พี ยู นี่ อ่า เอา ซี พี ยู ออกไป อ่า ชัดๆเลยนะ ว่าผม Flash BIOS โดยที่ไม่มี ซี พี ยู อยู่ในเครื่องเลย ปั๊บ จากนั้นผมมี power supply เปิด ไม่ต้องมีไฟเลี้ยงอ่าไม่ใช่ไม่ต้องมีไฟเลี้ยง ไม่ต้องมีการเปิดเครื่อง ไม่มีอุปกรณ์อะไรใดๆทั้งสิ้น และสำหรับ BIOS Flashback ก็มีการบังคับตายตัวเลยนะ ว่าจะต้องเสียบที่ช่องไหน อย่างเช่นบอร์ดตัวนี้ตีกรอบเอาไว้ว่าช่องนี้หรือบอร์ดบางตัวจะมีการเขียนเลยว่า Flash BIOS หรือระบุว่า BIOS เอา thumb drive เสียบที่นี่ แล้วปุ่ม Flashback อยู่ตรงนี้เรากดแช่ประมาณ สาม วิ ไฟของ BIOS Flashback ก็จะกระพริบ ซึ่งหากว่า thumb drive ของเรานะครับ นี่ผมเสียบเข้าตรงนี้ ถ้าหาก thumb drive ของเรามีไฟกระพริบก็จะเป็นอะไรที่ดีมาก เพราะเราสามารถสามารถจะสังเกตได้อีกทางหนึ่ง เอาละคราวนี้ผมเสียบแฟลชไดรฟ์ที่ทำการเปลี่ยนชื่อ BIOS เป็น creative dot rom เรียบร้อย แล้วก็ตัวเครื่องไม่มี ซี พี ยู แบบเต็มๆ เห็นไหม แต่ไฟเข้า power supply เสียบแค่ ยี่สิบสี่ pin สำหรับ ASRock MSI ระบุว่าต้องการ แปด pin ด้วย ASUS ต้องการเพียงแค่ ยี่สิบสี่ pin แบบตรงนี้ คราวนี้ผมทำการกดปุ่ม clear ไม่ใช่ clear อ่า flash นะครับ flashback จะเห็นได้ว่ามี แอล อี ดี กระพริบอยู่ รอจนกระทั่ง แอล อี ดี ตรงนี้ดับนะครับ หากว่า แอล อี ดี สว่างค้าง นั่นหมายความว่า แฟลชไม่สำเร็จ หรือการแฟลชไม่สามารถดำเนินการต่อได้ แต่หากว่ามันกระพริบไปเรื่อยๆ พอมันใกล้เสร็จ มันจะกระพริบถี่ๆ จากนั้นก็ดับไป พอมันดับหมายความว่าแฟลชเสร็จสมบูรณ์หรือว่าเรียบร้อยนั่นเอง เดี๋ยวพอตรงนี้เสร็จ ผมจะเอา ซี พี ยู ใส่คืนเข้าไปแล้วเปิดให้ดูว่า BIOS ที่ผมแฟลชไปที่เป็นเวอร์ชั่นตัวใหม่ มันแฟลชสำเร็จจริงหรือเปล่า นั่นหมายความว่าถ้าแฟลชสำเร็จเราสามารถเอา Gen สิบสาม ใส่เข้าไปแล้วก็เปิดเครื่องใช้งานได้นั่นเอง ระหว่างรอตรงนี้ผมขอตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องของ Flashback เพิ่มเติมนิดหน่อย คืออย่างเช่น สมมุติว่าเราจะทราบได้อย่างไรว่า Mainboard ของเรามีฟีเจอร์หรือมีโหมด Flashback ไหม ก็สังเกตง่ายๆก่อนเลย ถ้าเกิดว่าด้านหลังมีปุ่มที่เขียนว่า Flashback ASUS ก็เขียนว่า Flashback MSI ก็ Flashback นั่นหมายความว่าบอร์ดของเรารองรับ ในอดีตเราจะพบเห็นบน Mainboard top ๆเท่านั้น แต่ปัจจุบันนี้ตัวกลางๆ หรือแม้แต่ตัวประหยัดบางตัว ก็เริ่มมี Flashback มาให้ได้ใช้แล้ว หรือสามารถตรวจสอบผ่านหน้าเว็บไซต์ของผู้ผลิตได้ เขาก็จะมีระบุเอาไว้ว่ารองรับ BIOS Flashback ซึ่ง BIOS Flashback ตรงนี้อำนวยความสะดวกได้หลายอย่าง เช่นว่าบางทีเราอาจจะเปิดเครื่องได้ปกติแต่อยู่ๆ BIOS ล่ม พอ BIOS ล่มปั๊บ Flash BIOS แบบปกติไม่ได้ หรือในกรณีที่บอร์ดหลายๆตัวปัจจุบันนี้ไม่สามารถย้อนหลัง BIOS ได้ แต่พอเป็น Flashback คุณสามารถแฟลชย้อนหลังได้ง่ายๆ หรือ Flash BIOS ได้โดยที่ Mainboard เปิดไม่ติดด้วยซ้ำไป ในกรณีที่เราไม่สามารถเข้า BIOS ได้เลย BIOS ล่ม หากว่าไม่มี Flashback เราก็ต้องส่งเคลมหรือว่า ไปให้ศูนย์บริการช่วยอัปเกรดหรืออัปเดต BIOS ให้เราถอยหลัง BIOS ให้เรา แต่ถ้าหากมี Flashback แบบนี้สะดวกมากเราทำเองได้ที่บ้าน รวมทั้งขณะแฟลชอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดอยู่ๆไฟดับก็ไม่เป็นไร พอไฟมาเราทำการแฟลชเข้าไปใหม่ มันจะสามารถ แฟลชได้ตลอด ซึ่งสามารถเข้าไปดูได้จากลิงก์ใน description ที่เคยสาธิตให้ดู ตอนนี้ใกล้แล้วล่ะนะครับผมรอไหมมันจะเริ่มกระพริบ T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  มากขึ้น นี่ตามที่บอกถ้าหากว่าแฟลชไดรฟ์ของเรามีไฟกระพริบด้วย ช่วงที่มันอ่านไฟล์ในแฟลชไดรฟ์เราก็จะสามารถสังเกตได้ว่าเออมันทำงานอยู่นะ ระหว่างนี้ก็อดทนนิดนึงจะใช้เวลาพอสมควรแตกต่างกันออกไป ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเร็วของแฟลชไดรฟ์แต่ขึ้นอยู่กับเวอร์ชั่นของตัว BIOS BIOS บางเวอร์ชั่นแป๊บเดียวเสร็จ BIOS บางเวอร์ชั่นใช้เวลาค่อนข้างนาน หรือแต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้อ ก็ใช้ระยะเวลาในการแฟลชที่แตกต่างกันออกไป โดยมากจะอยู่ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับอ่ารอใกล้แล้ว ต้องรอจนมันดับและใจเย็นๆนิดนึง บางท่านแบบเอเนี่ยมันกระพริบอยู่แบบนี้ไม่จบสักทีหนึ่งได้ไหมเนาะทำได้จริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวพอเสร็จผมเอา ซี พี ยู ใส่เอาแรมใส่ ตอนนี้ให้ดูอีกรอบหนึ่งว่าที่ระหว่างที่ผมกำลังการทำการแฟลชอยู่ ไม่มี ซี พี ยู เต็มๆเลย ไม่มีแรม มีเพียงแค่ power supply นะครับ แล้วก็เสียบ ยี่สิบสี่ พิน เพียงอย่างเดียวเท่านั้นเอง เสร็จหรือยัง ยังไม่เสร็จอีก รออีกนิดนึง ผมไม่อยากตัด เรียบร้อย เสร็จแล้ว ดับไปแล้ว พอเป็นแบบนี้เท่ากับว่ามันพร้อมที่จะเปิดแล้วนะครับผม ผมก็ทำการติดตั้ง ซี พี ยู ลงไป ทีแรกว่าจะอ่า pause ก่อน ไม่ pause แล้วนะ เอาแบบ real time แบบนี้แหละ อ่าอ๋อปิด power supply ก่อนสักนิดก็ดี เดี๋ยวมันสะดุ้งตื่นขึ้นมา ปั๊บ ใส่ ซี พี ยู อ่าฮะ ปั๊บ วาง heat sink ใส่แรม โอเค อืม เสียบหน้าจอ เสียบเมาส์คีย์บอร์ด เสียบ ซี พี ยู แปด พิน อืม เปิดเครื่อง ปั๊บ นี่มาแล้ว debug สว่างแล้ว รอนะครับ ระหว่างนี้ โอเค เดี๋ยว pause ดีกว่าจะได้ไม่ยาว เข้าสู่ BIOS เป็นที่เรียบร้อย และการแฟลชผ่าน BIOS Flashback ของเราในครั้งนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ไปด้วยดี จะเห็นได้ว่าเวอร์ชั่นของ BIOS ตอนนี้กลายเป็น สิบสี่จุดศูนย์ห้า และก็พร้อมที่จะใช้งานคู่กับ Intel Gen สิบสาม ไม่ว่าจะเป็น Core ไอ สาม ไอ ห้า ไอ เจ็ด หรือ ไอ เก้า นะ กลับมาสรุปอีกรอบหนึ่งสำหรับเรื่องของการ Flash BIOS ผ่าน BIOS Flashback เราไม่จำเป็นจะต้องมี ซี พี ยู ไม่จำเป็นจะต้องมี แรม มีเพียงแค่ Power Supply เสียบแค่ ยี่ ยี่สิบสี่ pin มี thumb drive เสียบ thumb drive เข้าไปในช่องที่ผู้ผลิตกำหนดเอาไว้ และกดปุ่ม BIOS Flashback แช่ประมาณ สาม วินาที จนไฟแสดงสถานะกระพริบ จากนั้นก็รอจนมันดับ แต่ถ้าหากว่าไฟสว่างค้างนะครับ บอร์ดบางตัวไฟสีฟ้า บอร์ดบางตัวไฟสีเขียวก็ตามแต่ ถ้ามันสว่างค้างหมายความว่ามันไม่ทำการแฟลชหรือ แฟลชไปสักพักกระพริบกระพริบแล้วมันก็ค้างอยู่ นั่นหมายความว่าแฟลชไม่สำเร็จนั่นเอง คุณอาจจะต้องเปลี่ยน thumb drive หรืออาจจะต้องโหลดไฟล์ BIOS มาใหม่ เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ ผมไม่เคยลองว่าตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่มีผลหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่โดยส่วนมากที่เห็นเขาจะยกตัวอย่างเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ ผมว่าเอาชัวร์จะได้ไม่เสียเวลาก็ทำตามคำแนะนำของผู้ผลิต โดยทาง ASRock คุณก็สามารถเข้าไปหาข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของ ASRock ASUS ก็เข้าไปหาข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของ ASUS ซึ่งขบวนการหรือขั้นตอนการทำจะไม่ได้แตกต่างกันมากมาย จะคล้ายๆกัน เพียงแค่ข้อเรียกร้องอาจจะต่างกันนิดหน่อย เช่นที่ผมเคยพูดไปว่า MSI ต้องการเสียบ ซี พี ยู แปด pin ด้วย แต่ ASUS และ ASRock เสียบแค่ ยี่สิบสี่ pin เท่านั้นเอง คราวนี้คงจะทราบแล้วนะครับว่าประโยชน์ของ BIOS Flashback มันมีมากกว่าแค่การถอยหลัง BIOS หรือมากกว่าแค่การที่ว่า อ่า Flash แบบ อ่า ไม่มี ซี พี ยู ให้เปิดเครื่อง เพราะมันจะมีความปลอดภัยที่สูงกว่าการแฟลชในแบบดั้งเดิมมากๆ เพราะแบบดั้งเดิมหากไฟดับแล้วเกิดอะไรขึ้น Mainboard จะเปิดไม่ติดอีกเลย แล้วพอไม่มี flashback เราก็ทำอะไรไม่ได้ส่งเคลม หรือ อ่า ไปให้ร้าน burn ชิป EPROM ให้เรา แต่ถ้าหากมี flashback เท่ากับว่าเรายังมีโอกาสสูงมากที่จะปลุกชีพให้กับเมนบอร์ดที่ BIOS ล่ม หรือคนที่ซื้อเมนบอร์ดมาแล้วเวอร์ชัน BIOS ที่ติดบอร์ดมันเก่าไปไม่รองรับ ซี พี ยู Gen ใหม่ คุณก็แค่ทำการ Flash BIOS ผ่าน Flashback คุณก็สามารถใช้งานคู่กับ ซี พี ยู Gen ใหม่ได้ทันทีนะครับ แค่นี้แหละสำหรับเรื่องราวของการ Flash BIOS ผ่าน Flashback ในวันนี้คิดว่าน่าจะครบถ้วน ทีแรกผมถ่ายไปสองรอบสั้นกว่านี้มาก แต่มันไม่ค่อยครอบคลุม มีแค่ขั้นตอนแบบเสีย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 บก็เลยเออขยายหน่อยดีกว่าให้มันครบถ้วนแบบนี้ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่สละเวลารับชม ฝากติดตามผลงาน Subscribe YouTube Follow Facebook Follow Twitch ที วี เทปนี้มีอะไรแต่เพียงเท่านี้แหละ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันครับผม บายครับ
Nothing I won't do. Nothing I won't do. Nothing I won't do. Nothing I won't do.